ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 15 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง นมเนื้อและอาหารแข็ง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฮีบรูบทที่ 5 ข้อที่ 13 ถึง 14 เพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรม เพราะเขายังเป็นทารกอยู่ อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่ พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา เน้นถึงความสำคัญของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ซึ่งบอกเราว่า ผู้ใดที่ยังกินนมอยู่ก็ยังเป็นทารก ดังนั้นยังไม่คุ้นเคยกับคำสั่งสอนเรื่องความชอบธรรม พระคัมภีร์พูดถึงน้ำนมที่แท้จริงแห่งพระคำของพระเจ้า นมเป็นของผู้เริ่มต้น ดังนั้นการยังคงดื่มนมจึงหมายถึงการอยู่ในวัยทารกฝ่ายวิญญาณ 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึง 2 บอกอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับเราว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง และการล่อลวงทุกรูปแบบ ความไม่จริงใจ ความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายทุกชนิด เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด เฉพาะผู้ที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเท่านั้น ที่จะฝึกฝนความชั่วร้าย เล่ห์เหลี่ยม ความน่าซื่อใจคด ความอิจฉาริษยา และการพูดจาชั่วร้าย คนเหล่านี้จะต้องอยากหรือปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพระคำและเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ พี่น้องคะ จงศึกษาพระคัมภีร์อย่างจริงจัง นั่นคือเรียนรู้ความจริงของพระคำของพระเจ้าและเติบโต มีอาหารฝ่ายวิญญาณมากกว่าแค่นม มีเนื้อแห่งพระคำของพระเจ้า และยังมีอาหารแข็งอีกด้วย อาหารแข็งเป็นของผู้ที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์แล้ว ผู้ที่เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ จงระลึกถึงสิ่งที่เปาโลพูดกับคริสเตียนในเมืองโครินธ์ไว้ว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่าน เหมือนพูดกับพวกที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณ แต่ต้องพูดเหมือนพวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เหมือนกับพวกที่เป็นทารกในพระคริสต์ ข้าพเจ้าเลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนม ไม่ใช่ด้วยอาหารแข็ง เพราะเมื่อก่อนท่านไม่สามารถรับ และเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังคงไม่สามารถรับ 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 2 คุณต้องเติบโตในพระคำและพัฒนาความเข้าใจพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้ง เช่นเดียวกับการเติบโตทางร่างกายที่บุคคลเปลี่ยนจากนมมาเป็นอาหารแข็ง ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่คริสเตียนต้องเปลี่ยนจากคำสอนพื้นฐานไปสู่หลักคำสอนแห่งความเชื่อที่ลึกซึ้งและท้าทายมากขึ้น จากนั้นจึงพร้อมที่จะรับมือกับความจริงที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น อ่านฮีบรูบทที่ 5 ข้อที่ 11 ถึง 14 พี่น้องคะ จงให้การเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของคุณเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด จงอ่านเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 14 ถึง 15 ฉบับ NIV และเห็นความปรารถนาของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ เมื่อนั้นเราจะไม่เป็นทารกอีกต่อไป แต่โดยการพูดความจริงด้วยความรัก เราจะเติบโตขึ้นในทุกสิ่ง สู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะเหนือพระคริสต์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับอาหารฝ่ายวิญญาณ ที่พระองค์ได้จัดเตรียมให้ผ่านทางพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ก้าวข้ามพื้นฐาน และเจริญเติบโตขึ้นในการเข้าใจ และการประยุกต์ใช้ความจริงที่ลึกซึ้งกว่าของพระคัมภีร์ ข้าพระองค์ได้รับการเสริมกำลังในความตั้งใจ ที่จะพัฒนาและฝึกฝนความเชื่อ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ และสำแดงออกถึงชีวิตแห่งพระสิริ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงศึกษาพระคัมภีร์อย่างจริงจัง นั่นคือเรียนรู้ความจริงของพระคำของพระเจ้า และเติบโต เพราะมีอาหารฝ่ายวิญญาณมากกว่าแค่นมค่ะ มีทั้งเนื้อแห่งพระคำของพระเจ้า และยังมีอาหารแข็งอีกด้วย อาหารแข็งนั้นเป็นของผู้ที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์ค่ะ ผู้ที่เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ คุณต้องเติบโตในพระคำและพัฒนาความเข้าใจพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้ง และจงให้การเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของคุณนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ เพื่อที่คุณนั้นจะได้เติบโตขึ้นสู่ในทุกสิ่ง สู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะ คือพระคริสต์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์